กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นี่แอปนี้อีกแล้ว BlueStacks ใช่แล้วเย้ เฮ้ย ความบรรลัยมาอีกแล้วเย้ <laughs> วันนี้เมื่อคลิปที่แล้วนู่นเป็นฝ่ายกูไปแล้วเนาะก็มีคนเรียกร้องให้ทำฝ่าย CGG มามั่ง ฝ่าย CG ได้เลยพี่น้องประชาชน อันไหนวะนี้ ปึ๊บเปิดเสร็จแล้วปึ๊บ ปิดแล้วก็เปิด Roblox มา ได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดให้ทำคำย่อเอง แล้วรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปในเกมกันเลยเนาะอย่างแรกก็เปิด auto click มาก่อนกันนะไอ้เจ้าพวกเกเรทั้งหลาย แล้วก็ไปดูคลิปกัน เอาละมา ต่อไปเลือกเป็น CG เนาะเพราะว่าครั้งที่เราเลือกกูไปเนาะโอเค สาย CG นะฮะก็เริ่มมาก็เดี๋ยวเริ่มมาเป็นเวล1เนาะ ก็คุณจะมีสิทธิ์ได้เดี๋ยวเดินก่อน นี่การเดินลำบาก คุณจะมีสิทธิ์ได้2ดาบนั่นก็คือมีดาบโดจิมะแล้วก็โยคิมุระเนาะมี2ดาบนี้นะก็ถ้าโชคดีก็จะได้โดจิมะถ้าโชคร้ายก็ได้ยูคิมุระแต่สำหรับกูไอยูคิมุระเนี่ยคือดีกว่าเนาะ โอเค ทำไมมันเลื่อนแปลกๆเลื่อนแปลกไปนะบางทีอะ เลื่อนแปลกไปนะบางทีโอเคเดี๋ยวแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาของโดจิมะก่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยนดาบแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เอาโดจิมะมา ปิงได้ยังวะ ฮัลโหลได้ยังได้แล้ว เชิญมาปึ้ง ถ้าเราได้โดจิมะนั้นตอนเวล1เนาะให้เรามาทำการ AFK ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ มันมนุษย์ไปเลยช่างมันละกัน ข้อเสียของไอโดจิมะคือมันจะเป็นการผลักศัตรูไปเว้ยตอนเล่นแรกๆก็แบบมึงต้องเดินตบอะเดินไปเก็บอะเดินไปเก็บศพหน่อยแล้วกันเนาะก็ไม่ลำบากมากนะก็ถือว่าได้ RC ไปในตัวแต่ถ้าได้ยูคิมุระมันจะแบบ AFK ตีได้ทันทีเนาะอันนี้ก็แบบ AFK ได้เหมือนกันอะแต่ว่าการตบของมันนั้นจะนานนิดนึง ปึ๊บเสร็จแล้วใช่ไหม AFK ตรงนี้นะครับผมให้ใช้อย่างเดียวเลยก็คือ ไออันนี้นะกด Attack อย่างเดียวเลยนะไม่ต้องกดอะไรมากก็กดตีธรรมดาได้หรือจะเอาถ้าจะเอา RC ด้วยก็กดเอาเลข2มาไว้ตรงนี้แถวนี้นะ เดี๋ยวต้องเงยนะเอ๊ะเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ แล้วก็กดได้ ประมาณนี้มันรัศมีไม่ถึงประมาณนี้ก่อน ถึงไหม ไม่ถึงอีกเหรอ เอ๊ะทำไมมันไม่ถึงนะมึงอยู่ใกล้ขนาดแบบชิดตูดขนาดนี้ไม่ถึงอีกเหรอนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูไปก่อนเช็คก่อนว่าต้องเช็คให้แน่ใจนะดูอย่างน้อยประมาณ3รอบแบบให้มอนมันตาย3รอบเพื่อแน่ใจว่ามันได้ผลจริงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งตีทีเดียวแล้วมันสวนกลับมาก็หาเอาแต่ตรงนี้มันเป็นมนุษย์ไม่เป็นไรหรอกเราเป็น CG ถ้าเป็นมนุษย์หรือ CG แม่งก็ไม่ตีเราหรอกแต่ถ้าเป็นกูไม่แน่ โอเคก็เมื่อไหร่มึงจะเกิดนะรออยู่เนี่ย เปิบเปิบ โอเคประมาณนี้เนาะก็เล็งประมาณนี้เป๊ะๆเลยได้แล้ว ฟาร์มตรงนี้ถึง1ถึง50หรือ1ถึง40ก็ได้เนาะ เสร็จแล้วให้เราปิดอันนี้แล้วก็ไป AFK กูกันได้ใช้ดาบอะไรยูคิมุระก็แนะนำเป็นร่าง2แบบถ้าได้ร่าง2แล้วก็เอาเลยเนาะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็น อะไรวะเป็นกินคุยแป๊บนึงจะได้เดินทางเร็วเนาะเปลี่ยนเป็นกินคุยก่อน กินคุยกินคุยอยู่นี่ ได้ข่าวว่ากินคุยจะได้แบบจะได้แบบร่าง2เราก็ต้องแบบดีใจหน่อยได้กินคุยมีร่าง2แล้ว มา ปึ๊บ อัญเชิญดาบ โอเคตอนแรกนะฮะผมยังไม่แนะนำให้ซื้ออาราตะนะเราก็จะบอกเสมอว่าเวล1ถึงเวลประมาณ 2,000 เนี่ยยังไม่แนะนำให้ซื้ออาราตะแต่ว่าแบบ 2,100 ขึ้นไปเนี่ย ซื้อจะซื้อก็ซื้อเลยเพราะว่าไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวแว้นไป ฟึบ กดแดด แดดแดดแดดอีปึ๊บ เสร็จแล้วให้เรามายืนอยู่ตรงนี้หาที่ให้แน่ๆฟันไปหนึ่งทีเนาะ กินศพ หาที่ให้แน่ๆนะครับผมกด O กูต้องกด O เลยแหละในโทรศัพท์ไม่ต้องนะในโทรศัพท์ซูม ประมาณนี้ไหม เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนไม่แน่ใจตรงไหนตรงนี้ ให้ทำเหมือนเดิมเลยก็คือใช้ดาบอะไรก็ได้ขอให้แนะนำให้ cooldown เร็วก็พออ้าวแม่งอยู่ด้านหลังกล้วย แป๊บ บักแล้ว <laughs> ชิปหาย บักเร็วดีนี่เรา ประมาณนี้ หันกล้องหน่อยไหมชิปล็อก ปึ๊บปึ๊บ <laughs> บักได้เร็วดีมากขอบใจมาก ปึ๊บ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 ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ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  แนะนำนะครับผมถ้าเป็นไอโดจิมะหรือไอชื่ออะไรอะ โดจิมะกับยูคิมุระเนี่ยให้ ฟาร์มไปเรื่อยๆจน100เลยก็ได้หรือประมาณ400เอาง่ายๆฟาร์มจนได้ตังค์ประมาณ30ล้านให้ไปซื้อกินคุยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าข่าวกองหน่วยใจเกเรเหล่านั้นได้ทำการบอกว่ากินคุยเนี่ยจะอัปเดต damage จะแรงขึ้นอะไรพวกนี้เนาะมันจะมี buff ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าแนะนำให้ซื้อกินคุยไปก่อนเพราะกินคุยมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ ถ้า buff อีกก็ดีดีเนาะโอเค ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะปิ้วประมาณนี้ตรงนี้ฟาร์มถึง ถ้าทำได้400ถ้าทำไม่ได้ก็100เนาะอันนี้สำหรับ AFK นะถ้าทำไม่ได้ก็100 ตรงนี้เนื่องจากมันเป็นโลเนาะทำเอา100ก่อนก็ได้นะ100ก่อนก็ได้ เสร็จแล้วนะฮะมันก็จะมีจุด AFK อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เหมาะกับ100นะฮะ100ถึง900นะฮะแต่ไม่เหมาะกับ 1,000 นะฮะนั่นก็คือจุดเดิมเลยที่ตอนที่กูเป็น กูเคยพาไปเนาะนั่นก็คือตรงนี้ ก็ให้เรากด2อัน แล้วเราก็กดอันนี้มันหันไม่ได้อ่ะอยากหันมากเลยหันให้กูหน่อยนี่หันแบบนี้แม่ง แล้วก็เอา2กับ3ไว้ตรงนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็กดนี้ ให้กดกินมันจะถึงเปล่าวะ ประมาณนี้ประมาณนี้มันจะได้ไม่ไกลไม่ไกลมาก มันจะได้กินได้ด้วยเนาะ ประมาณนี้ เนี่ยกด AFK ตรงนี้เหมาะมากสำหรับ เรียกว่าอะไร เหมาะมากสำหรับแล้วมันไม่โดนอีกเหรอ <laughs> ปึ๊บปึ๊บเล็งก่อนเล็งก่อนปึ๊บเหมาะมากสำหรับเวล1ถึง900แต่ไม่เหมาะกับเวล1000เพราะอะไรด้านหลังครับผมไม่เหมาะกับเวล1000เพราะด้านหลังฮะด้านหลังมันคืออะไรถ้าคุณแหงนมองไปมันก็คือเอโตะนั่นเองครับขอบคุณครับ ถ้าคุณแหงนมองมันไปมันก็คือเอโตะนั่นเอง ถ้าโชคดีมันก็จะติดแงกอยู่บนกำแพงและโชคร้ายมันก็จะลงมาแล้วมันก็จะยิงปิ้วปิ้วปิ้วมึงตอน AFK อยู่นั่นเองนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ไม่โดนอีกแล้วมึงมีเรื่องกับกูนะตอนกูจัด setting กูก็จัดประมาณนี้แม่งก็โดนทุกครั้งโอ้โหชีวิต เล็งเล็งคราวนี้โดนไหม มันก็กินศพไม่ได้แต่ว่าตีโดนแต่กินศพไม่ได้สักที ตอนกูฟาร์มไงนะกูลืมแล้ว <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เนาะ พอเวล100ประมาณเท่าไหร่ดี100เอา500ดีกว่า500ประมาณ500ถึง1,000อ่ะถ้าอยาก AFK บอส ก็มีบอสคุเซนเนาะสามารถ AFK ได้เหมือนกัน กินศพปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วใช่ไหม รีเกมแป๊บหนึ่งขอรีเกมหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคตรงนี้แนะนำเอาจริงแนะนำ500ขึ้นไปไม่แนะนำ500เป๊ะเนาะประมาณ600 700ก็ได้เอาง่ายๆคือ defense หลักพันแล้วเนาะ คือตรงนี้นั้นเราต้องทำการ เรียกไงมีกินคุยแล้วนะครับผมคือ AFK ถ้าแบบยังไม่มีกินคุยก็ AFK ตรงที่ ดังกล่าวไปก่อนก็ได้เนาะแต่ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่มีกินคุยแล้วกินคุยแล้วแบบหรือดาบอะไรก็ได้ที่มันแรงๆเร็วๆอะเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีกินคุยก็ได้แต่ว่าเป็นดาบที่ตีเร็ว แล้วเราก็กดลบไป2อันได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันตีแค่ใช้แค่อันเดียวก็พอ ปึ้มทีมหูฟังกูจะระเบิด แล้วกูเผลอไปโยนเนี่ยนะ โอเค ก็ตรงนี้นั้นถ้าคุณแข็งแกร่งแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ในการ AFK โดยการยืนนิ่งๆแล้วก็ตบมันไปนะฮะให้หันหน้าไปทางที่ บอสเกิดเนาะเพราะว่า มันจะได้ เรียกว่าไงอ่ะมันจะได้ไม่ขยับเขยื้อนไปไกลมากแล้วก็ต้องมีอะไรอยู่ด้านหลังเรา support ไว้นั่นก็คือไอ้พวกคอนเทนเนอร์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัน warp ไปด้านหลังเราไปตุยตู่เราตีไม่โดนเราตายฮะนั่นแหละฮะ หรือถ้าคุณอยากแบบ เรียกว่าไงอยากตบมันเร็วๆไม่เลือดยังน้อยอยากตบมันเร็วๆก็ใช้อาราตะไปเสริมด้วยก็ได้เพราะอาราตะมันจะเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะ มันก็เหมือนกันดีกว่าเพิ่มเลือดเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มความเร็วเนาะก็ใช้อาราตะใส่เข้าไปอีกได้เนาะ เนาะ มันก็ทำให้เร็วขึ้นแต่ว่ามึงต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลาถ้าจะทำแบบนั้นจริงๆฉะนั้นกูไม่แนะนำ AFK เนี่ยแหละดีแล้ว <laughs> โอเคเนาะก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเวลจะพันไม่ใช่พันสิประมาณ1,500 1,500ไหม เอาเวลเอาจนกว่าจะมีเงินเยอะๆเนาะจนกว่าจะมีเงินเยอะๆเราไม่รู้ว่าจะเอาเท่าไหร่ดีเนาะแต่ว่าบอกไปว่าเอาจนกว่าจะมีเงินเยอะๆแล้วกันง่ายดี เสร็จแล้วให้คุณทำการปึ๊บ วับมานี้เลยเอาจริงนะกูกด reset ก็จบแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เอาจริงนะกูกด reset ก็จบแล้วไอ้เหี้ย ตรงนี้อันนี้ต้องเป็น ของอีซ่านะอีซ่า อันนี้มีคนรีวิวมีคนบอกมาอีกทีไม่ใช่รีวิวบอกมาอีกทีในดิสเนาะ เป็นน้องที่เขาบอกมาแล้วดาบคนนั้นอยู่ไหนเป็นดาบอีซ่า สามารถ AFK ได้โดยไม่เสียเลือดนั่นเองแล้วก็สามารถ AFK Auto Keyboard ได้ด้วยเนาะ Auto Keyboard หรือ Auto Click ก็ได้ในโทรศัพท์ก็เรียก Auto Click เนาะ ก็ให้เปลี่ยนดาบนั้นเป็น ดาบนี้ มีดาบเดียวแหละพุ่งไป เขาให้ใช้เป็นดาบ R ไหม R เปล่าวะ ไม่ใช่ต้องเป็นร่างสองก่อน ให้เราขึ้นไปชั้นสองนะฮะ ขึ้นไปชั้นสองถ้า มันกระโดดมาเราก็แค่กระโดดกลับแค่นั้นเองเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้เนาะ อันนี้เขาแนะนำให้เราใช้เป็นดาบอีซ่าอีซ่านะหรือว่าจะเป็นกินคุยก็ได้แต่กินคุยเขาบอกว่ามันทำได้พี่แต่มันใช้ยากนิดนึงฉะนั้นเราจะเป็นอีซ่าก่อนเนาะ ก็คือรอให้เอโตะตกมาตรงนี้มันก็จะตบเราไม่โดนเขาบอกให้เรายืนอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นี่เดี๋ยว shift lock ให้ดูประมาณเฮ้ยไม่ใช่ shift lock อันนี้ เอา shift lock ออกก่อน ประมาณใกล้ๆสีเหลืองอันนี้เนาะแต่ห้ามเกินสีเหลืองหรือว่าสีเหลืองหรือวะสีเหลืองเลยก็ได้แล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใกล้สีเหลือง ให้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราใช้ auto keyboard เป็น ทุก skill เลยจบ <laughs> เขาบอกแบบนี้จริงๆทุก skill attack เห็นไหมตกลงมา เขาบอกว่าจะตีไม่โดนนี่ทำไมมันยังเข้าอยู่อะหรือว่ากูเข้าใกล้ไปเหรอ ถอยมานิดนึง มันประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ไหมอะ ต้องดูเปิดอาตาเช็คก่อนว่าเข้าหรือเปล่า ไม่เข้าแล้วประมาณนี้ใช่เลย ให้เขาบอกให้เปิดทุก skill เลยนะฮะก็คือ attack E R F เนาะแล้วก็ไป ประมาณนี้เนาะ ให้กดหมดทุก skill มันเขาบอกจะเร็วมากในการฟาร์ม เป็นไง เออว่ะวิธีนี้น่าสนใจในการฟาร์มเลย เปิบเนี่ยดูดิแม่งได้มันโดนหมดทุก skill แล้วมอนตายเร็วมากไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ เออวิธีเขาได้ผลว่ะ เออไอ้เหี้ยสบายมากเลยในการฟาร์มแบบเนี้ยเออ ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ประมาณ 1,000 ก็ได้มั้งเนี่ยเออเพราะว่ามอนมันตีไม่เข้าใช่ไหม 1,000 ก็ได้แค่มันจะใช้เวลานานหน่อย เออแต่ต้องมีอีซ่าหรือกินคุยก็ได้แต่กินคุยนานนิดนึงเนาะใครจะใช้กินคุยก็ได้ก็กดเป็น skill R กับ skill C เนาะ skill R กับ C ประมาณ2 skill เออมันจะเร็วมากมันก็ไม่เร็วขนาดนั้นแต่ก็เร็วอยู่อย่ากด F นะกันนะแนะนำว่ากินคุยแนะนำนะฮะถึง F จะเป็นระยะไกลก็จริงแต่อย่ากด F นะฮะเพราะว่ามัน cooldown นานแถมมันจะเอาทำให้ skill อื่นใช้ไม่ได้สักพักหนึ่ง ก็นั่นแหละฮะครับ เดี๋ยวขอรออีกสักตัวขอดูอีกสักตัวก่อน มึงลงมาเร็วๆดิ <laughs> เฮ้ยลงมาเร็วๆดิกูอยากดูเอโตะ ผมอยากดูฮะเอโตะคุงมาแล้วเปิบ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  แป๊บแป๊บไอ้เหี้ยกูบอกเลยแป๊บแป๊บ ดูเปิบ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  ดูเร็วมากเลยไอ้เหี้ยเปิบเปิบเนี่ยจบแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ถึง1 นาทีไอ้สัตว์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมการ AFK สาย CG เร็วมากเร็วแรงทะลุนรก ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน XD ขมุยโต